สวนแล้วนะคะ หาก่อนอยู่ไหนเนาะพ่อปู่แม่ย่ามิว น้ำกาแฟขนมตอกมาเสิร์ฟแล้วเนี่ย เห็นไหม นั่งอยู่บันได นี่ค่ะ 물 먹어요. 물, 물, 커피 있어. 물 있어. 물 น้ำมี 커피 กาแฟมี ขนมตอกมี ตอก있어요 ฮะ เออ แกถามว่าเอาน้ำไปให้โอป้ายังก็เลยบอกเอาไปแล้ว แกน่ะเป็นห่วงแต่ลูกแกเด้อ เฮ้ย เป็นห่วงแต่ลูกแก นี่นะคะ 커피 물 แล้วก็ตอก ตอกขนมตอก ขนมตอกร่วงหมดแล้ว ขนมตอก อืมตอก ให้
찰떡
ทำพวก
찹쌀모찌
อ๋อสับทำโมจิ โมจิ
어, 모찌
อืม โมจินะคะ โมจิ ทำมาจากข้าวเหนียว
너 와, 그만.
อืม เหมือนมาก เงบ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  오빠 떡 못 먹어요. 물 먹었어.
물 먹었어?
어.
어, 먹을 걸 먹어야
아니, 할, 할 완.
저 위에.
그래, 쑥떡.
สุกหรอก
어, 요술 가고요.
ทำมาจากผักซุก ผักซุกกับแป้งผสมกัน 이 커피.
컴퓨터.
어, 이건 물.
이 밑에 나무도 맨날.